ฟากสี่สาวขาร็อกแห่งวงสตรีก็เมาให้ฟังว่าเพลงลืมได้แต่ไม่อยากลืมที่ปล่อยออกมาให้ฟังกันเป็นเพลงแรกเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วทำให้หายเหนื่อยจากการทำงานและในช่วงเทศกาลส่งความสุขแบบนี้นะคะพวกเธอก็ทำเพลง Jingle Bell ในเวอร์ชันร็อกออกมาให้ฟังกันด้วยส่วนใครที่กำลังรออัลบั้มเต็มอยู่แล้วก็คาดว่าปีหน้าได้ฟังกันแน่นอนค่ะ
และใน Entertain Talk ช่วงหน้านะคะ เรามีโชว์เด็ดๆ จากศิลปินรุ่นใหม่จาก อาร์ เอส มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ขอเวลาสักครู่หนึ่งค่ะ
ขอ Happy New Year นะคะกับ Nine Entertain แล้วก็แฟนๆที่ชมรายการทุกคนนะคะ สิ่งสำคัญมากๆก็คืออย่างแรกขอให้ทีมงานของ Nine Entertain นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีแรงในการทำงานหาข่าวดีๆที่มีสาระให้กับทุกๆคนต่อๆไปด้วยค่ะ
ครับสำหรับผมก็ สุขสันต์ปีใหม่นะครับ นะครับ ขอให้มีความสุขในปีใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้มีคนชมคนดู แล้วก็มีรายการดีๆ ให้เราตลอดไปนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด Happy New Year ครับ